เรียบร้อยครับผม คูอ่างสับอ่างครับตัวนี้ มีสับมีซ้อนครับผม โอ้ ตามเอานะครับ โอ้ โอ้ ไปแล้วครับ ตกแล้วครับ เดี๋ยวนะครับ ตามเอาจนได้นะครับ หมายบ้านเพือยพุ่ม ตำบลทุ่งสว่าง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตัวนี้มารอบที่แล้วก็ตามมาเอานะครับ ไม่ลงนะครับ รอบที่แล้ว นี่ครับ ลูกชายจัดให้นะครับ ตอนนี้นกป่าตกอยู่ในทุ่งนานะครับ เจ้าร้อยนะครับ แอดมินว่าอยู่นะครับ บินไปไกลเหมือนกันครับ ตัวนี้ เมื่อเช้าก็ลงไปแล้วนะครับ ลงไปแล้วแต่ไม่สู้นะครับ สงสัยไม่ถูกถิ่นนะครับ แอดมินลุยน้ำเลยนะครับ เปียกหมดแล้วครับ เสื้อผ้า นู่นครับ บินข้ามฟากมาตกตรงนี้นะครับ คูอ่างสับอ่างนะครับผม ตัวนี้ เสียงฮ้องๆ นะครับ ดูนะครับ จะชอบเป็นพิเศษนะครับ แอดมินชอบสับอ่างคูอ่างนะครับ ได้ยินอยู่ไหนก็จะตามเอานะครับ โอ้ เปียกหมดนะครับพี่น้อง โอ้ เปียกหมดนะครับ มือไม้สั่นหมดนะครับ เปียกหมดนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวนะครับ เดินไปหาลูกชายก่อนนะครับ ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ อันตราย เปียกหมดแล้วครับ เดินลุยน้ำอีกแล้ว ถูกนิ้วนะครับ ตัวนี้ คืนหมานหวานเจี๊ยบครับผม เก่งกองทิพย์เอาอยู่ครับ จัดให้ครับผม โอ้ พี่น้องเอ้ย เปียกเบิดแล้วเด้อ เรียบร้อยดีครับผม คูอ่างสับอ่างครับผม ตัวนี้คารมจัดจ้านครับ นี่แหละครับตัวหมาย แอดมินถ้ามีเวลาต่อก็จะออกตามแต่ตัวหมายนะครับ ตัวที่ชอบ โอ้ สั่นเบิดพี่น้อง อีกตัวนะครับ หมายเดิม หมายใกล้ๆตัวที่ได้ก้อยแก้วนั่นแหละครับ นี่ครับ เปียกหมดนะครับ เดี๋ยวดูว่าลูกชายเขาจะมีอาการยังไงนะครับ ดูนะครับ ลูกชายตัวรักเลยนะครับ เจ้าร้อยครับผม ชอบเป็นพิเศษนะครับ ถ้านกคูอ่างสับอ่างนี่ โอ้ แตกมดง่ามดีอยู่นะครับ แต่จะดูยังไม่ชัดนะครับ เพราะว่าเปียกหมดนะครับตอนนี้ แต่ที่แน่ๆ แอดมินเห็นแตกมดง่ามสองข้างแล้วครับ สนับ เจ้าร้อยครับผม นานๆได้ออกทีนะครับ จะติดภารกิจ <coughs> ถ่าย YouTube ให้ FC ให้อาจารย์ได้รับชมแล้วครับ วันนี้แอดมินลางานนะครับ มีเวลาก็เลยได้มาตามตัวหมายนะครับ เอาบ่ลูก เอาบ่ ดูนะครับ ถูกนิ้วนิดเดียวนะครับนี่ ถูกนิดเดียวนะครับ แต่ว่าถูกสองบ่วงนะครับ นิ้วนางทั้งสองข้างนะครับผม เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตปลดนกแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับผม คารมเด็ดนะครับ ตัวนี้คารมดีนะครับ แต่ยังไม่รู้นะครับ ว่ากี่กุก ตัวนี้ยังจำไม่ได้นะครับ คูอ่างสับอ่างนะครับ ตัวนี้จะอ่างไม่เยอะเท่าตัวก้อยแก้วนะครับ แต่ว่าสับอ่างมีขัดมีหนุนตลอดนะครับ ระหว่างนั้นก็ให้ลูกชายกินอาหารไปเลยนะครับ เพราะว่ามาแต่เช้ามืดครับ ยังไม่ได้กินอะไร ให้เขากินไปก่อนนะครับ คืนหวานหมานเจี๊ยบครับผม เก่งกองทิพย์จัดให้ หมุนอุ้ยปุ้ยแล้วครับผม บินไกลนำ ก็มาใส่ มาพักที่เถียงของพ่อของเพื่อนนี่แหละครับ บรรยากาศก็อากาศดีนะครับผมวันนี้ ครึมๆแต่ไม่ลมนะครับ นกป่าก็พอมีขันอยู่นะครับ ตั้งเมื่อเช้าใส่ตรงนี้แหละครับ ใส่โพนปลูกข้าวโพดเนี่ยครับ ลงนะครับ แต่ไม่สู้นะครับ น่าจะไม่ใช่ถิ่นนะครับ ก็เลยเปลี่ยนฝั่งนะครับ มาใส่นั่นแหละครับ ใส่คันนานั่นแหละครับ รอบนี้มานะครับ มาสู้แป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าสู้กันตั้งแรกเมื่อเช้าในสู้กันนานแล้วนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวจะไปดูหมายที่ได้ก้อยแก้วอยู่นะครับ เพราะว่าตรงนั้นเป็นหมายสามกุกนะครับ แต่ตัวนี้มาใส่เอาตัวคูอ่างสับอ่างก่อนนะครับ มีขัดมีหนุนนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนตลอดนะครับ ถูกใจแล้วนะครับผมหนึ่งแต้มสำหรับวันลาวันแรกนะครับผมก็จัดไปแล้วหนึ่งแต้ม กลับมานอนบ้านด้วยล่ะครับ ก็เลยมาตามหมาย นี่แหละครับ ก็ให้ลูกชายกินข้าวกินอาหารของเขาไปก่อนนะครับ ให้เขาพักไปด้วย นานๆเขาจะได้ออกนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้ออก ถ้าออกก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผม เจ้าร้อยนะครับ ป่าร้อยนะครับ นี่ครับ โอ้ เด็ดนะครับ ตัวนี้ต้องรอเดี๋ยวขึ้นกรงจะอาจจะถ่ายให้ FC ให้อาจารย์ดูนะครับ ตัวนี้ขาลมแน่นอนครับ เสียงเล็กๆไปกลางนะครับ เสียงไม่ถึงกลางดีนะครับ ขยันนะครับ ตัวนี้ รอเอาจนได้ละครับ ถ้าตัวไหนชอบแล้ว ก็พอได้โม้แล้วครับ วันนี้หนึ่งแต้ม แต่เวลาเหลืออีกเยอะนะครับ เดี๋ยวให้ลูกชายพักกินอาหารพักเหนื่อยเขาก่อนนะครับ ส่วนแอดมินก็จะหาซื้ออะไรกินแถวร้านค้าแถวนี้แหละครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับผมนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับ ฝากช่องด้วยนะครับผมสำหรับสมาชิกแล้วก็ FC ทั้งหลายแล้วก็ผู้ที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมช่องใหม่นะครับกำลังหัดทำนะครับแอดมินก็พูดผิดพูดถูก ยังไม่รู้วิธีการแต่ชอบ แต่ชื่นชอบในการนกเขาใหญ่อยู่แล้วครับ ชื่นชอบมาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวสักพักแอดมินก็จะไปตามดูตัวสามกุกนะครับ จะอยู่ฝั่งนู้นแหละครับ เพราะว่ามารอบที่ได้ตัวก้อยแก้วนั้น ไม่ได้ยินเสียงขันนะครับ สามกุกไม่เห็นนะครับ ก็จะมาดูด้วยว่าหรือมันเป็นตัวเดียวกับก้อยแก้วที่ได้รอบที่แล้วหรือเปล่านะครับ พอได้โม้ครับผม จบการโม้ครับ สวัสดีครับ